สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผมคันนี้จะเป็น สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของ Ford นะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้นะครับผมแต่ง ชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับไฟหน้า Mustang นะครับแล้วก็ Mac Off Road ขอบ สิบหก นะครับเดี๋ยวผมพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับผมด้านบนนะครับอันนี้นะครับจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมคันนี้นะครับจะทำเป็นสี two-tone นะครับทำเป็นสีขาวตัดสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวม้าทำเป็นสีขาวนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้เราก็จะเอาโคมเดิมของแท้นะครับ ไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ ใส่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเดิมๆจะเป็นไฟธรรมดานะครับ แล้วก็จะติดไฟ daylight นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ครีบ Mustang สามครีบนะครับ คันนี้นะครับผมใส่วงแหวนสี่เหลี่ยมนะครับผมวงแหวนมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมครับสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ Devil Eye คันนี้ใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงรังผึ้งด้านในนะครับ ผมก็ไว้กันกิ่งไม้กันเศษหินกระเด็นเข้าห้องเครื่องนะครับ ในส่วนของ ฟอนต์ฟอร์ดนะครับ ผมอันนี้เราก็จะทำเป็นสีดำตัดขาวนะครับ แล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี นะครับ ผมสีขาว สามจุดนะครับนี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของไฟรูปตัว C นะครับ ผมนี่นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับนี่ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผมเดิมๆนะครับ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ จะทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับ แล้วก็จะเป็นเว้าแบบว่าใส่ช่องหมุดนะครับ แต่ว่าไม่มีหมุดนะครับ ไม่ได้ใส่หมุดคันนี้ ซุ้มล้อนะครับ ก็จะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุดนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ผมนี่นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของล้อยางนะครับ ล้อนะครับ ผมอันนี้จะเป็นล้อออฟโรดขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะครับ เป็นลายทอร์นาโดนะครับ ผมขอบ สิบหก เป็นสีดำขีดแดงนะครับ ผม มาพร้อมกับยาง Maxxis นะครับ ผมตัวนี้จะเป็น Maxxis ตัวใหม่นะครับ อ่า ปกตินะครับจะเป็น Maxxis Big Horn นะครับ เจ็ดหกสี่ นะครับ ตัวหนังสือด้านข้างจะเป็นสีขาวฟ้าๆนะครับ ผม ซีรีส์ยางคันนี้นะครับ ผม สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ เป็นยาง mud terrain นะครับ ผมเวลาวิ่งก็เสียงจะดังหน่อยนะครับนี่ ถัดมานะครับ ผมแก้มข้างนะครับ เอ็กซ์ อาร์ Plus นะครับ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ นี่นะครับ สองจุดสอง สองจุดสอง หก speed นะครับ คือเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย นะครับ เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ แล้วก็ กระจกมือเปิดนะครับจะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ คันนี้ใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับสีดำด้านนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นบันไดบันไดข้างเดิมนะครับเป็น standard จากโรงงานนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับผมคันนี้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับสามบานหน้านะครับจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหลังจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กันสาดนะครับอันนี้เราก็จะติดกันสาดของแท้ให้กับลูกค้าเลยนะครับผมนี่ ราวหลังคานะครับอันนี้เราก็จะติดเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับคือติดเพื่อสวยงามนะครับผมนี่ คันนี้นะครับพิเศษคือลูกค้าเลือกสติกเกอร์เป็น ลายน้องแมวนะครับลูกค้าออกแบบมานะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นสีสันสวยงามแบบนี้เลยครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังนะครับก็จะติดเป็นลาย Raptor นะครับผมนี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ roll bar นะครับอันนี้นะครับจะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับผมจะเป็นตัวหกขาแบบยาวนะครับ นี่นะครับจะมีที่จับนะครับสองข้างนะครับเวลาขึ้นลงนะครับก็จะสะดวกสบายนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับอันนี้นะครับจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมทรง วี หนึ่ง นะครับหรือว่ารูปปีกนกนะครับนี่นะครับ แล้วก็กระบะ liner นะครับอันนี้เราก็จะแถมเป็นของแท้นะครับอันนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับก็คืนให้กับลูกค้านะครับผมนี่ ด้านหลังเราก็จะติดสติ๊กเกอร์ Raptor เหมือนกันนะครับนี่นะครับสวยงามเลยครับ ถัดมานะครับผม กันชนด้านหลังนะครับคันนี้เราก็จะใส่เป็นกันชนหลังเหล็กของ Outlander นะครับผมนี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบบโอบข้างนะครับนี่จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องกับป้ายนะครับผม คันนี้นะครับผมติดจอ Android ด้วยนะครับภาพก็จะไปออกที่จอ Android นะครับอันนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาชมในส่วนของภายในกันบ้างครับ ในส่วนของภายในนะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีเทานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับสีเขียวนะครับเปิดนะครับสีแดงปิดนะครับนี่ พวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับจะมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ Android นะครับขนาดเก้านิ้วนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับผ่าน YouTube นะครับผม อันนี้นะครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับภาพก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับอันนี้กล้องถอยหลังตัวเมื่อกี้นะครับนี่ถ้าเราเข้าหน้าจอปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอปกติ อันนี้นะครับจะมีกล้องหน้าด้วยนะครับผม กล้องหน้าสามารถเปิดให้ออกจอได้นะครับ นี่นะครับผม กล้องเราจะติดไว้ตรงนี้นะครับนี่ ภายในนะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับการแต่งเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะครับผมที่แต่งชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมแล้วก็ไฟหน้า Mustang Max Off Road ขอบสิบหกนะครับกันชน roll bar เป็นของ Outlander นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ